สวัสดีครับเกษตรง่ายสไตล์มือใหม่มาแล้วครับ วันนี้จะมาชวนทำเก้าอี้สนามจากยางรถยนต์ครับ ไว้นั่งเท่ๆที่สนามหน้าบ้านครับ ต้นทุนแค่ร้อยกว่าบาทเองครับ ไปครับไปทำกันเลยครับ มาดูวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะครับ ก็จะมียางรถยนต์เก่าสองเส้นนะครับ ซื้อมาเส้นละสิบบาทครับ นี่ครับสองเส้น เชือกไนล่อนครับ ประมาณสิบห้าเมตรครับ ก็ประมาณสี่สิบกว่าบาทครับ แล้วก็น็อตอีกสี่ชุดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาดูยางรถยนต์เราครับ ตัวนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมดเส้นที่ขีดไว้ประมาณยี่สิบสี่เส้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำทั้งหมดก็คือทำเป็นสี่สิบแปดรูนะครับ ซึ่งแล้วแต่นะครับ ใครจะทำที่สามสิบสองรูก็ได้นะครับ พอดีว่ายางรุ่นนี้นะครับ มันจะมีเส้น mark ให้อยู่ทั้งหมด ยี่สิบสี่เส้น ผมก็เลยแบ่งเป็น สี่สิบแปดรูนะครับ เนี่ยเป็นสองเท่า คือต้องการให้เชือกที่เราร้อยให้มันถี่นิดนึงนะครับ เวลานั่งมันจะได้ดูแข็งแรงขึ้นนะครับ นะครับ จากนั้นก็ใช้สว่านเจาะรูนะครับ ทีนี้เราก็หาดอกสว่านดอกที่มันใหญ่กว่าเชือกนิดนึงนะครับ มาเจาะซ้ำอีกทีนึงนะครับ เพื่อว่าเวลาเราร้อยเชือกนะครับ มันจะได้ง่ายครับ มันจะได้ดันขึ้นง่ายนะครับ มันจะได้ไม่ติดนะครับ การทำงานก็จะง่ายขึ้นนะครับ จากนั้นครับกลับอีกข้างหนึ่งนะครับ เราก็มาเจาะรูนะครับสี่รูนะครับ เจาะรูสี่รู เพื่อทำการร้อยน็อตกับยางสองเส้นเข้าหากันนะครับ ยึดให้มันติดกันนะครับนี่ครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ นี่ผมอันนี้ผมเสียบตัวอย่างให้ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ แล้วจะมีรูระบายน้ำอีกสองรูนะครับ เพราะว่าถ้าฝนตกหรืออะไรเนี่ยน้ำมันจะขังใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการให้น้ำขัง เราก็จะให้มีรูระบายน้ำออกนะครับ ทีนี้ในการเจาะรูนี้นะครับ เรามาร์กแต่ที่แรกแล้วว่าให้มันตรงกันกับอีกเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะต้องวางคว่ำทับกัน แล้วก็ร้อยรูยึดนะครับ นะครับ เจาะยางอีกเส้นหนึ่งเนี่ยให้รูมันตรงกันเลยนะครับ เพื่อเราจะได้ร้อยสองเส้นนี้ให้มันยึดติดกันนะครับ จากนั้นวิธีการง่ายครับคือเราร้อยจากข้างนอกนี้ก่อนนะครับเนี่ยร้อยร้อยให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนค่อยเข้าประกอบนะครับเนี่ยเราร้อยจากด้านในของยางนะครับ ทะลุออกมานะครับ โดยน็อตเนี่ยเราก็ลองแหวนให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ยกประกบเลยนะครับ พอเรา mark รูมันตรงกันเจาะรูตรงกันอยู่แล้วนะครับเนี่ยยกประกบเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็ขยับรูให้ทะลุยางอีกเส้นหนึ่งนะครับ ให้น็อตร้อยลงไปให้ได้นะครับเนี่ยง่ายๆเลยครับนี่ครับ ครับจากนั้นเราคว่ำนะครับ คว่ำยางนะครับ แล้วก็ทำการ ลองน็อตกับแหวนเข้าไปครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ขันล็อกด้วยมือคร่าวๆก่อนนะครับ ให้มันอยู่ก่อนนะครับเนี่ย แล้วก็ขันอัดด้วยประแจครับ ประแจขันให้แน่นเลยนะครับ เพื่อว่าเวลาเรานั่งเนี่ย มันจะไม่โยกคอนนะครับมันจะมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ทั้งสี่จุดเลย นะครับ ค่อยๆขันนะครับ แค่ตึงมือนะครับอันนี้แค่ตึงมือ ทีนี้ ด้านล่างครับเราก็ต้องเจาะรูระบายน้ำอีกสี่รูนะครับ เพราะว่าเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันชอบขังในยางรถยนต์ก็ตรงนี้ครับ ถ้าเราไม่เจาะระบายน้ำเนี่ยก็คือเป็นที่อาศัยของยุงนะครับ กรณีเราไว้กลางแจ้งนะครับแต่ถ้าเราไว้ในบ้านเนี่ยนะครับหรือในร่มเนี่ยไม่ต้องเจาะเลยนะครับ จากนั้นครับขั้นตอนต่อมาคือเราจะมาร์ก ตำแหน่งที่จะร้อยเชือกนะครับ คือจะร้อยจากรูที่หนึ่งนะครับเนี่ย ไปหารูที่สิบสามนะครับนี่ร้อยเชือกจากหนึ่งไปหารูที่สิบสามก็คือ มันจะมีทั้งหมด ช่องว่างระหว่างรูที่เราร้อยก็คือเหลืออีกสิบสองรูนะครับเพื่อจะทำอีกเส้นขวางนะครับ ในการสานของเรามันจะมีเส้นนอนกับเส้นตั้งใช่ไหมครับ เส้นละสิบสองเออแถวละสิบสองเส้นนะครับ เนี่ยครับเราเริ่มจากรูที่หนึ่งนะครับร้อยจากรูที่หนึ่ง มาหา รูที่สิบสามครับ ปลายเชือกอย่าลืมนะครับขมวดปมไว้ด้วยนะครับ ขมวดปมให้เรียบร้อยเดี๋ยวมันหลุดนะครับเนี่ย ร้อยลงมาที่รูที่สิบสามนะครับเนี่ย ค่อยๆสอดลงไปครับ ทีนี้นะครับในการร้อยก็คือทีนี้เราจะร้อยขึ้นนะครับร้อยขึ้นก็รูอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ย ร้อยขึ้น แต่ถ้าเราไม่ระวังครับเส้นตัวนี้มันจะหย่อนนะเส้นแรกจะหย่อนเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องตึงเส้นแรกทำไง เราก็ดึงลงมาจากข้างล่างครับแล้วก็มือกดข้างบนไว้แล้วก็ดึงกลับเห็นไหมครับมันก็จะแน่นละ มันก็จะตึงละนะครับเนี่ย จากนั้นก็ร้อยไปเรื่อยๆครับ จนครบทั้งหมดสิบสองเส้นนะครับเนี่ยมันจะได้อย่างนี้สิบสองเส้น นะครับ ก็คือสิบสองรูนะครับเนี่ยร้อยงี้ไปนะครับ จากนั้นก็สอดขึ้นสอดลงไปเรื่อยนะครับให้ได้สิบสองเส้นนะครับ อันนี้ผมขอเรียกว่าเป็นเส้นเส้นตั้งแล้วกันนะครับ เส้นตั้งหรือเส้นยืนนะครับ มันจะมีเส้นขวางอีกเส้นหนึ่งนะครับ เนี่ยอันนี้เราร้อยเส้นตัวนี้เป็นเส้นแนวตั้งเนี่ย ให้ได้ สิบสองเส้นนะครับ เส้นสุดท้ายแล้วครับ ทีนี้เหลือปมสุดท้ายเห็นไหมครับรูสุดท้ายที่เราได้ครบละ ทีนี้เราจะสอดจากรูที่ที่ปลายนิ้วผมนะครับเนี่ยที่ชี้เนี่ยนะครับ ไปหาอีกด้านหนึ่งนะครับ โดยเราเชือกที่เราสอดไปนะครับมันต้องเราต้องสาน เส้นตั้งต่างๆที่เราทำไว้ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย นี่ครับสานไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ดึงให้เชือกมันตึงตลอดนะครับ ไม่งั้นถ้าเราดึงไม่ตึงเนี่ยก็คือเวลานั่งมันก็จะหย่อนนะครับมันจะไม่สวยและความแข็งแรงก็จะไม่มีนะครับ นี้ทำคนเดียวก็จะลำบากนิดนึงนะครับแต่ถ้าทำสองคนก็จะง่ายครับ คนนึงสอดอีกคนนึงไปรับอีกด้านนึงนะครับมันก็จะง่ายนิดนึงนะครับ แต่แบบนี้ทำคนเดียวก็ได้ครับแต่ใช้เวลาหน่อยนะครับ จนถึงสุดท้ายของเชือกที่เราทำนะครับปลายปมข้างในเราต้องขอดเขาเรียกว่าขมวดปมไว้ด้วยนะครับเนี่ย ขมวดปมไว้ด้วยกันมันหลุดนะครับเนี่ย เห็นไหมครับขมวดปมให้เรียบร้อย อืมนะครับ จากนั้นเราก็ตัดครับ ตัดเชือกออก แล้วก็กันเชือกมันแตกนะครับก็ใช้ไฟแช็กลนอย่างนี้ครับ ลนให้ไนล่อนมัน หลอมติดกันนะครับแล้วก็เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นครับเพื่อความสวยงามนะครับ ก็จะพ่นด้วยสีสเปรย์ครับ อันนี้ผมเลือกที่เป็นสีเหลืองเพราะว่า ผมจะให้มันแมทกับแพรของผมที่ทำคราวนู้นนะครับคืออีกอย่างก็คือสีมันเหลือครับ เหลือจากการทำแพรคราวนู้นนะครับเนี่ย พ่นสีเหลืองทีนี้แล้วแต่ใครจะชอบใจนะครับว่าจะพ่นสีอะไรนะครับอันนี้ไม่ได้สติ๊กนะครับ ชอบสีแดงก็พ่นสีแดงสีเขียวก็พ่นสีเขียวนะครับ อันนี้ผมชอบสไตล์แบบนี้ครับสีเหลืองออกมาโทนนี้นะครับ ผมก็จะพ่นสีเหลืองนะครับ บางคนถ้าอยากให้มันสวยงามกว่านี้นะครับก็คือพ่นสีตั้งแต่ก่อนร้อยเชือกนะครับ แต่ปัญหาที่ตามมาคือสีมันอาจจะหลุดล่อนนะครับเราต้องมาซ่อมอีกทีหนึ่ง นะครับแต่ผมว่าพ่นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ สุดท้ายนะครับ เพื่อไม่ต้องการให้มันโล้นเกินไปนะครับผมจะพ่นสีดำตัดนิดนึงนะครับ ตัดนิดนึง ให้เหมือนกับมันออกสไตล์ลุยๆในสนามหน่อยนะครับ นี่ครับ แล้วแต่ใครจะชอบลายแบบไหนนะครับบางคนก็อาจจะชอบสีล้วนๆนะครับ บางคนก็อาจจะมีลายตัดนะครับอาจจะทำเป็นลายแตกของหินก็ได้ครับ ทำเป็นลายกิ่งไม้ก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ ด้านอารมณ์ศิลป์ผมไม่ค่อยมีครับผมก็เอาตัดเฉียงธรรมดาแค่นี้ ก็พอดูได้ครับเห็นไหมครับ ทิ้งให้แห้งไว้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก็น่าจะแห้งครับสีสเปรย์ตัวนี้ครับ หนึ่งชั่วโมงแห้งนะครับ เห็นไหมครับ ดูดีขึ้นมาเลยนะครับเนี่ย เมื่อเราไปตั้งในสนามหญ้าเห็นไหมครับ สีเหลืองของเก้าอี้ตัดกับสีเขียวของสนามหญ้าเนี่ย มันก็จะดูเด่นขึ้นมานะครับ เนี่ย เคลื่อนย้ายสะดวกเลยนะครับ เห็นไหมครับ เด่นขึ้นมาเลย เหลืองกับเขียวตัดกันดีมากเลยครับ นั่งก็นุ่มดีมากครับ เห็นไหมครับ นั่งสบายเลยนะครับ นุ่มมากนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อว่ามีคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมา จะได้ไม่พลาดครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ